อย่าไปจี้ดูจี้แช่ดูอย่างเงี้ยมันจะเกิดสมาธิตัวแปลกปลอมเข้ามาแทรกแล้วมันจะ มาทับจิตนี้แล้วให้เห็นอาการของสมาธิ เราจะถือว่าอาการของสมาธิกลายเป็นอาการกลายเป็นจิตไปก็จะถูกสมาธิบังจิต อย่างเงี้ยอย่างนั้นสูตรของการไม่ถูกอะไรบังก็คือดูแป๊บเดียวแล้วก็เลิกดูแต่ดูบ่อยๆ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 เดี๋ยวต่อไปมันจะเปิดเต็มที่ของมันเอง ต่อไปเปิดเต็มที่เนี่ยไม่เกี่ยวกับการดูแล้วไม่ดูก็เห็น ดูก็เห็นเพราะมันปรากฏอยู่ต่อหน้าเลยเนี่ยปรากฏอยู่ต่อหน้าเหมือนอยู่ต่อหน้าเราอย่างนี้เลยจิตเราอะเฮ้ยอะไรวะความนิ่งอยู่ต่อหน้าเลยความเฉยอยู่ต่อหน้าเลย ใช่ไหมความคิดไม่มาแผ่วห่างเลยความคิดอยู่นอกๆโอ้อยู่ไกลๆนี่ เราจะรู้ทันทีด้วยตัวเราอะไรวะแต่ก่อนเรานี่ความคิดจะเป็นตัวทำให้เราวุ่นวายทำให้เราฟุ้งซ่านแต่วันนี้ ไม่มีความคิดทำให้เราวุ่นวายและฟุ้งซ่านได้แล้วเพราะ มีความนิ่ง